อ้าว มีเครือมัน
เครือมันอีกแหละ เอาแหละ บ่อยากออก นี่ บ่อยากออก นี่ นี่สองโต กราบทักทายสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวหล้าคนหากินอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ หิ้วกระต่ายต่องแต่งนี่บ่แม่นหยังดอก สิไปหาเลาะเบิ่งนักฮ้องใต้ดินเพิ่นพี่น้องเอ้ย ถือว่าเฮาบ่ได้มีของกินหลายมื้อแล้วเนาะ หลังจากเฮาตัดข้าวแล้วพี่น้อง ป๊าด ฝนก็สิตกพู้น เบิ่งมืดฟ้ามืดฝนดูพี่น้อง มันแม่นแนวอยู่บ่แนวนี้เนาะ เทวดาก็ซ่างเฮ็ดใส่อีหลีลอ หากะตัดข้าวแล้วก็ถืนเลยโลดนะ ฝนก็ได้ เฮาตัดมื้อวานนี่เหมาเลย เบิดท่งเลยเนาะ เฮ็ดเบิดท่งเลย สามคนตัดฮอดกลางคืนพี่น้อง เวลาเฮามัดก็มันง่ายๆ พี่น้อง นี่เวลาเฮามัดเฮากวนเข้าไปจั่งซี้เลยเนาะ อันนี้สมมุติให้พี่น้องเบิ่งเด้อ แต่ว่าเบิ่งนี้บ่ทันได้มัดดอก กวนเข้าไปเลย กวนเข้าไปแบบนี้แล้วก็เฮาสิคุบเลยนะ เอาตอก มันสิมีตอกเนาะ สอดตอกเข้าไปแล้วก็มัดมัดมัดเลยนะ มันก็จะแถวหนึ่งก็ไปจนสุดพู้นแหละพี่น้อง แถวหนึ่งก็ไปจนสุด แต่ว่าเฮาบ่ทันได้มัด เพราะว่ามันบ่ทันได้แห้ง เฮาหากะตัดเมื่อวานนี่เอง นี่สิ่งที่เฮาตามหา มันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งอันนี้มันอยู่ในคันแทนะ เฮาจะบ่ได้ขุดมัน เพราะว่าเฮาขี้คร้านป้านปีหน้าพี่น้อง เฮาขี้คร้านป้านปีหน้า เฮาก็สิพู้นแหละไปหาขุดแถวอันบ่อนที่บ่ได้อยู่ในคันแทนี่แหละ คือแนวนี้นี่พี่น้อง นี่ พู้นแหละ เลาะไปมื้อพู้น บ่อนที่เฮาไปตอนนั้นก็ทางนั้นแหละ เฮาไปตอนนั้นก็ไปได้ในโพนอันนั้นน่ะ หลายๆ โพนนั้นหลายเนาะ พู้นแหละ ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ก็แม่น อันนี้ก็แคมทาง หลายอยู่เด้ล่ะ นี่เขาซื้อ 4 โตต่อพัน เขาซื้อ 4 โตต่อพันอยู่นี่กะประมาณ 40 โตต่อ 10,000 นั่นแหละเนาะ อยู่ในนี้เขาซื้อ 4 โตต่อพัน ໂຕແລກແຫກໝານ. ໂອ້ ນັກຮ້ອງໃຕ້ດິນ ກະຊິໂຕນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ມັນຮ້ອງຫັ້ນນະ ທີ່ອັນຮ້ອງ ເອີຍ ເອີຍ ອັນນີ້ມັນກັດມືຂ້ອຍ. ນີ້ໂຕຜູ້ນີ້ຄືມັນຮ້ອງ ໂຕແມ່ມັນຈະບໍ່ຮ້ອງ. ໄປຕໍ່ ໄດ້ແລ້ວບໍ່? ອັນນີ້ໂຕແມ່ ໂຕແມ່ ສອງໂຕແລ້ວດິ. ນີ້ທຸກຄົນ ໂຕທີສາມ ໃສ່ງາມໆເລີຍ ໂຕທີສາມ. ໄປຕໍ່ ມີສອງໂຕບໍ່ຈັກຂ້ອຍນີ້. ອັນນັ້ນໂຕໜຶ່ງນີ້ດິ ໃສ່ແລ້ວໂຕໜຶ່ງ. ມີສອງໂຕບໍ່ຈັກ.
ເອີ ມີໂຕ ມີອີກໂຕໜຶ່ງ.
ມີສອງໂຕ.
ອ້າວ ຊ້ອນກັນ ຄຸນພະ.
ສາມເລີຍ. ທຸກຄົນ ຄວາຍນີ້ຄວາຍດຽວສາມໂຕເລີຍ.
ແຜ່ນ
ນີ້ ໂຕແມ່ສອງໂຕ ໂຕຜູ້ໂຕໜຶ່ງ. ຫຼືວ່າເມຍນ້ອຍເມຍໃຫຍ່ບໍ່ວະ? ງ່າຍໆ ບໍ່ໄດ້ເລິກຈັກດີ້. ມີສອງໂຕອີກແຫຼະ ຄວາຍນີ້ ສອງໂຕ ສອງໂຕ. ນີ້ ໂຕແມ່ກັບໂຕຜູ້. ນີ້ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວ. ນີ້ ຂຸດປະມານ 20 ນາທີ ມັນບໍ່ຄ່ອຍມີແລ້ວເນາະ ມັນບໍ່ຄ່ອຍມີແລ້ວ. ຄົນຂຸດຫຼາຍ ເຂົາຂຸດໄປຂາຍເດ້. ໃນໂພນນີ້ແຫຼະທີ່ເຮົາຂຸດຕອນນັ້ນວ່າໄດ້ຫຼາຍໆ ໃນໂພນອັນນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ເຮົາມາຕອນນັ້ນເຂົ້າບໍ່ທັນໄດ້ສຸກປານໃດຊະ. ມາ ນັກຮ້ອງໃຕ້ດິນມາແລ້ວ.
มันมาอีกแล้ว แป๊บเดียวแป๊บเดียว ได้อีกแล้ว นี่ หากินบ่ไกล แถวๆใกล้ๆบ้านนี่แหละ ทางนั้นก็เป็นนาของเราเอง ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว ควายนี่ใหญ่ใหญ่ แต่บ่ฮู้สิได้หรือบ่ เห็นบ่
ท่าน
เออเห็นอยู่ นี่เห็นอยู่ ควายแม่เนาะนี่ บักใหญ่หนึ่งควายก็ได้ มีสองหู โอ้หูเดียว หูหนึ่งอันโบไปแล้วเรียบร้อย นี่
อืม
นี่ มาแล้ว มาแล้ว มาใหม่
มันเป็นแรป
เห็นบ่มัน ไอ้คือเครือมัน
ไม่เลยค่ะ ไม่เห็นเลย
ขุดมัน
เห็นแต่เครือมัน ไม่เห็นมันสักหัวเลย ยังบ่ได้
บ่ฮู้ว่ามันเป็นอันฮอดยามมันหรือยังทุกคน เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นเครือมัน มันแซงบ่ นี่ใบมันจะเป็นแบบนี้ มันแซง รสชาติของมันแซงมันสิออกแบบกรุบๆหอมๆ มีย่างๆจักหน่อยหนึ่ง
ยังทันได้เป็นหัว อืมตื่นตื่น
ฮอดเลย นี่ฮอดเลย น้อยเดียวนึง นี่ ไปต่อ
อ้าวมีเครือมัน
เครื่องมันอีกแหละ มันถ้าได้เป็นหัวมันก็ได้
อืม
ฮอดเลย นี่พี่น้อง มันบ่เห็นเนาะมืด แต่ว่าสองตัวแน่นอน สองตัวแน่นอน นี่เอาแหละบ่อยากออก
ไม่บอกเลย
นี่บ่อยากออกนี่ นี่สองตัว ได้หลายเติบเลย ใกล้จะได้ครัวแล้วแหละ ตัวผู้กับตัวแม่ ธรรมศาสตร์ อากาศเย็นเย็น มีแต่ป่ามีแต่ดอน ย่างเลาะพู้นแหละจนพ่อพู้นแหละ ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแหละ น่าสิพอครัวเติบแล้วแหละ บ่สัญญาเพิ่นก็ไปย่างป่าแหละแต่ว่าเราบ่ทันได้ไปกับเพิ่นเรายังคา เกี่ยวข้าว ยังคาภารกิจอยู่บ่ทันได้ ตัดข้าวแล้วแล้วแต่ว่าบ่ทันได้เอาขึ้น พู้นแหละประมาณ 3-4 มื้อพู้นแหละเราจั่งสิได้ไปมื้อบ่าวสัญญาเพิ่น บ่าวสัญญาเพิ่นไปอยู่กับ บ่าวเฮียง ทางภูพู้นแหละทางเรานี่ก็สิได้ไปมื้อบ่าวเฮียงพู้นแหละพี่น้อง ไปผจญภัยอยู่ป่าพู้นแหละ ซึ่งสิเป็นจั่งใดเราก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะเป็นเทื่อทำอิฐตั้งแต่มาตั้งแต่สายบุญเราก็บ่ทันได้ไปไสเกี่ยวข้าวอย่างเดียว พู้นแหละจนท่าให้เกี่ยวข้าวแล้วเราจั่งสิได้ไป ได้หลายเติบแล้ว พอได้อยู่ได้กิน ตอนนี้ฝนก็สิตกแล้วเนาะเราก็สิได้ย่างกลับไปขนข้าวก่อนว่าฝนสิตกแล้ว พู้นแหละย่างกลับไปมื้อหน้าเราอีก ก็บ่ไกลนาก็ได้ ฝนตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วก็ เฮ็ดให้เราลำบากใจอีกแล้วเราหาก็ตัดข้าวแล้วผัดฝนรำเนาะ ก็สิได้ไปหัดมัดข้าวแล้วก็ขนขึ้นพู้นแหละพู้นแหละขึ้นเทิงพู้นแหละไปเบิ่งนำกันอยู่พู้นต่อพี่น้องไปมาก่อน เพราะว่าฝนมันสิตกแล้วนะ มันต้องมาเก็บข้าวที่เราตัดไว้ให้มันแล้วก่อนเนาะคือเมื่อวานนี้หมดครอบครัวมัดแล้วก็บ่าวหล้าเป็นคนตัดหั้นนะ เพราะว่าตอนนี้ฝนมันกำลังสิตกแล้วเราต้องเก็บข้าวให้มันแล้ว จั่งสิได้ไปทางอื่น บ่ได้ไปง่ายดอกสาละวงสาละวันกับบ่าวเฮียงนะยังคาเวียกอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นกองข้าวของเราเองนี่แหละ นี่ มื้อนั้นมานอนนี่แหละทุกคนนี่ มานอนเฝ้าข้าวอยู่นี่แหละมื้อนี้ นอนเนี่ยในเฮือนรถไถนี่ก็เอาแพย่างนี่เอามามุงแล้วก็นอน นี่แหละเฮาสิขนข้าวจักหน่อยก็ได้ ตอนนี้ฝนก็กำลังสิตกเนาะ ใส่หม้อนี่แหละขนจักหน่อย ข้าวก็บ่อยากงามปานใดนะ นี่ บ่อยากงามปานใด แต่ก็ใช้ได้อยู่ สมกับข้าวหวานหั้นแหละเนาะ ฝนเริ่มตกแฮงแล้ว ต้องฟ้าวย่างทุกคน โอ้ ลงไปมาหลุมเลย แบกจกลงไปอันขุดคันนา รถไถมันสิบ่ขึ้นเด้ มันต้องขุดก่อน นี่แหละทางเฮาสิไปก็ได้ เฮาสิขนตั้งแต่ไฮ่อันนี้ เริ่มไฮ่ตัวนี้เนาะ ไปจุดพุ้นแหละ ไฮ่บึ้งใหญ่พุ้น นี่แจ้นี่เลย ขุดบ่อนนี้เลยเฮา ภารกิจเฮามื้อนี้กะ หั้นข้าว ขนข้าว ขุดส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้แหละทุกคน เพราะว่าคันมันบ่สูงปานใดเนาะ มีตั้งแต่ให้มันเป็นลานนั่นรถไถขึ้นแล้วพอ ลืมปลดเหล็ก ปลดเหล็กก่อน ไป ลุยเฮา โอ้ ไปต่อ โอ้ ควันเป็นควันมา เดี๋ยวเฮาแกว่งไป เอาข้าวลงเป็นที่เรียบร้อย เมื่อยเติบ สิได้ไปอีกเที่ยวหนึ่งทุกคน เพราะว่ายังบ่แล้ว ອີຫຍັງງູ?
ງູ ຂ້ອຍຢຽບເມື່ອກີ້ ເຂົາວ່າອີສັງດູຕີນຂ້ອຍ.
ງູຕາແຫ່ລະມັ້ງ.
ບໍ່ ຈັກງູຫຍັງລະ
ບໍ່ໄດ້ ເຂົາບໍ່ເງີງ ຄືນີ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້
ບໍ່ມີພິດດອກ.
ນີ້
ຈັກເດ້
ບ້າ ໃຜວ່າບໍ່ມີພິດ ປີກແມ່ ຕີນນະ.
ເກັບຄືນມັນຊິບໍ່ໝໍນີ້.
ເບິ່ງ
ງູຕາແຫ່. ໂອ້ ມາແລ້ວຜູ້ ປາດໂຕ
ຄົນດ້ານອາກາດມາແລ້ວ
ລືມຕື່ນ. ເກືອບແລ້ວລະໄດ໋ ນີ້ຄືຊິແລ້ວລະໄດ໋ ອີກໜ້ອຍດຽວແລ້ວລະໄດ໋. ໂອ້ ເພິ່ນມາແລ້ວ ໄຄແນ່ ບາດນີ້ມາຊ່ອຍກັນແລ້ວ.
ກັນເອົາແລ້ວເຄີຍ ນ້ຳມັນຊ່າງປີນຕົກແຫ່ເຂົາ ຕົວ
ຖ້ຽວທີສາມບາດນີ້. ຕອນນີ້ກະເປັນຖ້ຽວທີສາມເນາະ ທີ່ເຮົາຂົນເຂົ້າຖ້ຽວທີສາມ. ມື້ນີ້ວ່າຊິຂົນອັນປະມ້ຽນ ແຕ່ວ່າຄັນລົດປັ່ນເຂົ້າເພິ່ນມາໄວ ເຮົາກໍຈະໄດ້ປັ່ນໄວທຸກຄົນ. ລວມແລ້ວກໍຄືໜ້າຈະໄດ້ປັ່ນເລີຍນະ ຄລິບນີ້ນະ. ກະວ່າຊິຂົນອັນປົບຝົນຊື່ໆ ແຕ່ວ່າຄັນລົດມາແລ້ວກໍເລີຍຊິປັ່ນເລີຍ ບາງເທື່ອເນາະ. ຈະໄດ້ກໍໄປເບິ່ງກັນທາງໜ້າຕໍ່ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ບາງເທື່ອກໍຈະໄດ້ປັ່ນເລີຍຫັ້ນນະ. ກໍຖືວ່າເຮົາຂົນເຂົ້າມາຂຶ້ນໄວ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ. ປາດ ເມື່ອຍເຕີບອີ່ຫຼີລໍນີ້. ຄືເຮົາຂົນແຕ່ສະເພາະພວກທີ່ອັນເຮົາມັດເນາະ ໂຕທີ່ເຮົາບໍ່ທັນມັດກະຝົນຮຳທຸກຄົນເອີຍ ອຸກໃຈຢູ່ດຽວນີ້.
หากะตัดแล้วเมื่อวานนี่ จ้างอ้ายเพิ่นสองคนมาซอย โอ้ ตอนนี้เฮาก็ขนแล้ว แล้วเฮาก็คุมเมี้ยนปกเมี้ยนท่ารถปั่นข้าวเพิ่นมา ซึ่งอีกน่าจะประมาณ 2 ชั่วโมง เพิ่นยังไปปั่นให้เขาทางพุ้นเด้เนาะ ทางเฮาก็ได้ท่านะ ก็คือเฮาเป็นคิวสุดท้าย เฮาบอกคนสุดท้าย บอกเป็นคนสุดท้าย เขาก็เลยต้องไปปั่นที่เขาบอกก่อนเนาะ ซึ่งเฮาก็บ่ฮู้ว่าอันนี้สิได้หลายปานใดเนาะทุกคน กะว่าน่าจะประมาณ 30 สอบ น่าจะ 30 กระสอบได้ รอบที่แล้วก็ได้ 32 สอบ ตัวที่เหลืออยู่บ่ทันมัดก็น่าจะประมาณ 30 สอบเนาะ รวมแล้วก็น่าจะประมาณ 90 สอบ ในการคำนวณนั้นเฮ็ดนาปีนี้หั้นนะ ซึ่งเฮาหว่านเอาทุกคน ถ้าเกิดว่าเฮาดำมันก็จะได้หลายกว่านี้นะ แต่ละปีที่ดำหั้นนั้น 130 สอบ นาท่งนี่ แต่ว่าปีนี้หว่านบ่ฮู้ว่ามันสิได้หลายปานใดนะ แต่กะเอาแล้วว่าน่าจะประมาณ 90 ซึ่งมันสิเป็นจั่งใดก็เฮาจั่งไปเบิ่งกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็บ่าวหล้าสิขอโตขึ้นไปอยู่เทิงก่อนเนาะ ฝนก็ตกแล้วทุกคน นี่ปกไว้ข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิได้ขึ้น จั่งใดก็ฝากทุกคนติดตามคลิปหน้าเด้อเนาะ แล้วก็ขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปเนาะ จั่งใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนพี่น้อง ไปก่อน ไป บ๊ายบาย